สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะมาสอนทำหน่อไม้มันนะเจ้า หน่อมันสูตรไตลื้อเนาะ อันนี้เฮาก็จะเอาหน่อมาแกะนะเจ้า วันนี้ใจ๊หน่อไม้ไร่เนาะ เต้าตี้วัตถุดิบเฮามีเนาะ ก็อันนี้ก็หน่อมาล้างนะเจ้า กำเดียวเฮาก็จะเอาไป เอามีดทิ่มๆ นะเจ้า บ่สับนะเจ้า แบบทิ่มๆ หื้อมันแบบเหมือนคล้ายๆ สับนะ แต่ก็ยังคงรูปเป๋นหางอยู่นะเจ้า เพราะเฮาจะต้มทั้งหางเนาะ แล้วมันก็จะออกมาเป๋นหางนะเจ้า อันนี้ก็ทิ่มๆ แบบนี้นะเจ้า อ้าว อันนี้น้ำแรกก็คือ แช่ไว้คืนที่หนึ่งนะเจ้า เอาน้ำเปล่านี่เลย น้ำดิบนี่เลยเจ้า ใส่ลงไปแล้วก็เอาหยังเต็งไว้เนาะ ก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนนะเจ้า อ้าว หนึ่งคืนผ่านไป อันนี้เปลี่ยนน้ำที่สองนะเจ้า คือวันที่สองเนาะ เฮาจะบ่ล้างหน่อนะเจ้า แต่คือเอาหน่อสะเด็ดน้ำพักไว้นะเจ้า แล้วก็เทน้ำที่ดองไว้เททิ้งไปเลยนะเจ้า คือเปลี่ยนน้ำ ถ้าหน่อไม้ดองนี่เฮาจะแจ้ไว้เลยนะเจ้า อันนี้หน่อมันก็คือเปลี่ยนน้ำนะเจ้า ก็เอาน้ำดิบเฮานี่แหละเจ้า น้ำสะอาด เทใส่ลงไปเหมือนเดิม เหมือนขั้นตอนแรกเลยนะเจ้า เอาน้ำใส่หื้อท่วมหน่อ แล้วก็เอาฝาปิดนะเจ้า อันนี้ก็กะละมังครอบไว้เลยนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮามาดู สองคืนผ่านไปนะเจ้า ไวเหมือนโกหกเนาะ อันนี้เฮาก็จะเอาหน่อมาต้มนะเจ้า เอาใส่หม้อได้เลยเนาะ น้ำตี้เฮาดองนี่ยังต้องใจ๊นะเจ้า ยังใช้อยู่เนาะ ก็คือจะเอาต้มไปเลยนะเจ้า เพราะมันจะมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ ของหน่อไม้ดองอะนะ คล้ายๆ หน่อไม้ดองนะเจ้า แต่นี้ดองไว้สองคืนแล้วเปลี่ยนน้ำก็เลยกลายเป็นหน่อไม้มันเนาะ ปรุงรสด้วยชูรสนะเจ้า ผงนัวนะเจ้า ตามด้วยเกลือนิดหน่อยเนาะ ให้มีรสชาติเนาะเจ้า กลมกล่อมเล็กน้อยนะเจ้า อันนี้ก็ปิดฝาทิ้งไว้ ต้มไว้จ๋นน้ำแห้งเลยนะเจ้า อันนี้ก็น้ำแห้งแล้วก็หน่อก็สุกตวยนะเจ้า บ่ใจ้แห้งอย่างเดียวเนาะ ก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะกิ๋นกับพริกป่นเนาะ อันนี้ก็ตักใส่จานเรียบร้อย อ้าว ควันออกกุ่นๆ อันนี้หน่อมันต้มนะเจ้า กิ๋นคู่เคียงกับพริกป่นเนาะ คนไตลื้อนี่กิ๋นกับข้าวได้เลยนะเจ้า อันนี้เมื่อแลงเบิดก็จะกิ๋นกับข้าวสวยนี่แหละเจ้า มีแค่นี้แหละ มีหน่อกับพริกป่นนี่แหละเจ้า กิ๋นกับข้าวสวยได้เลยนะเจ้า อันนี้มาชิมหื้อดูเนาะ ว่าเป๋นจาใดพ่องรสชาติ ส้มอ่อมหล่อมแล้วก็มีความมันของหน่อนะเจ้า คลิปนี้ก็ไว้เต้าอี้นะเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า